ไปแล้ว ห้าสี่สามสองเอาเลยค่ะ
อะไรนะ
สองสาวคะได้ร่วมเป็นแบรนด์ซอฟต์พาวเวอร์นะคะเออเป็นไงบ้าง
ลงน้ำ ครับเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างลูก
คะความรู้สึกครั้งนี้
ตื่นเต้น
ค่ะ
<laughs> แบบว่าเป็นเป็นเราสองคนที่ช่วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับสินค้าต่างๆในซีรีส์ก็น่าจะทำได้ดีเพราะว่าเป็น period period ด้วยแล้วก็สินค้าเอ่อต่างๆที่เอามาในซีนก็
เยอะมากๆค่ะ
เยอะมากค่ะที่ได้กินก็เยอะมากเหมือนกัน
เหมือนว่าหนูวันนี้มาลงนามก็ใส่ชุดที่เรา fitting ใน
ใช่
อ่า
ค่ะ
ของที่เราอันนี้ด้วยเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้เป็นชุดในซีนใน
เออ
อือหือ
ซีรีส์จริงๆค่ะแต่ว่าไม่ไม่บอกว่า
ใช่
ซีนไหนก็
งานอะไร
<laughs> อุบไว้ก่อน
เต้นดำแน่นอนได้
ว้า ว
คุณพี่อย่าเผยหมดค่ะ
แต่ปกติ เราสองคนก็เป็นคนชอบที่ชอบแล้วก็ใช้สินค้าไทยอยู่แล้วปะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
ฟรีนจะชอบกินเอ่อขนมไทยแล้วก็ใช้สินค้าที่แบบเช่นน้ำมันนวดตัวหรือสักประคบอะไรเงี้
เลย
เออ
ยค่ะก็ก็ใช้บ้างเพราะว่าปวดหลังปวดไหล่บ่อย
ที่มัน ผ่อนคลาย
อืมจากจากจากนักแสดงชื่อดังนะคะแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ให้ให้เราเป็นเหมือน
ใช่
magnet ในการแบบดึงไปยัง inter fan หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้ที่แบบเราก็ใหม่มากๆกับ
อืม ใหม่มากใช่
ทุกทุกซีนอะหนูจะถามว่าอันนี้คือขนมอะไรคะอร่อยจังอันนี้คืออะไรคะก็จะแบบได้รับเอ่อคำอธิบายตลอดเลยค่ะแล้วก็จะได้เรียนรู้ก็ดีมากๆเพราะว่าแม้ว่าจะเป็น
ค่ะ เออ ค่ะ
inter fan หรือใครก็ได้หรือ anyone เลยอะค่ะที่ที่ดูอยู่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
อืม
อืม
ค่ะเวลามาไทยก็จะได้ไปลองชิมดูใส่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
enjoy
อืม
เบกกี้ซึมซับ
ไม่กี่อืม
ยังครับเพราะว่าได้ฟรีมันช่วยบอกว่านี่คืออะไรเงี้ยเริ่มตอนนี้เริ่มซึมซับ
เริ่ม
มากกว่าเดิมไหม
ใช่เริ่มรู้จักค่ะเริ่มรู้จัก
อืม
ฟรีนให้ความรู้กับเพื่อนยังไงบ้าง
โอ้
<laughs> ทุกซีน
ทุกทุกซีนที่
เอา
หรอ
เกิดขึ้นใช่คือ
ทุกซีน
เออ
มันก็มันก็จะมีบ้างที่ฟินฟินเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหรือว่าคำนี้ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ก็ต้อง research กันเยอะมากๆกับ
อืม
กับราชาศัพท์แล้วก็สิ่งของที่ต้องต้องต้องเล่นต้องเอามาถวายต้องเพราะว่าศักดิ์ศักดิ์ในซีรีส์อ่ะเขาจะเป็นท่านหญิงเลยแต่ว่าหนูจะเป็นคุณหญิงใช่ไหมคะก็จะมีพวกอาหารที่เราต้องทำต้องเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่
พอในพอในซีนก็จะคอยอธิบายกันตลอดว่าแบบโอเคสิ่งนี้นะคืออันนี้นะเขาใช้
ใช่
ทำอันนี้ทำอันนี้คำคำนี้ใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ราชาศัพท์ก็เยอะพอสมควร
ใช
มั่นรู้สึกว้าวไหมคะกับการเราสองคนได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาจาก
เราเรา
ว้าวว้าวมาก
ว้าวมาก
อืม
แล้วคือใช้ในชีวิตประจำวันเพราะเวลาเราไปไหนสมมติเราเจอขนมที่เราจำได้ว่าเอ้ยในซีนนี้อร่อยก็จะอยากกินอยากซื้อค่ะ
อืม
พอเราถ่ายงานไปแล้วเรามองภาพว่างานจะไปสู่สากลในข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบ
โอ้
ตื่นน่าตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
หวังว่าแล้วกันค่ะหวังว่าเอ่อของที่ใช้ทั้งหมดในซีรีส์แล้วก็การดำเนินเรื่องทั้งหมดจะได้เอ่อให้แฟนๆเพราะว่าอยากอยากให้แฟนๆได้ได้เห็นได้รับชม
<laughs>
อืม
ความสวยงามที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ
มีกำหนดมายังครับว่าจะได้ดูรับชมเมื่อไหร่
เร็วๆนี้มาก
แต่ว่าถ่ายทำ
โอ้โห
ถ่ายทำไปครบยังครับ
ถ่ายทำไปประมาณเกือบเกือบครึ่งเนาะยี่สิบกว่าคิว
ยี่สิบคิวค่ะ
ยี่สิบกว่าคิวแล้ว
เหลือเหลืออีกเยอะไหมลูก
ก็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 เยอะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
แต่ว่าเร็วๆนี้มากๆนะลูก
เร็วๆนี้
ใช่แต่แต่
เออ
มากๆค่ะ
พอพอตอนที่รู้ slot on ก็เร็วๆนี้มาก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 ๆค่ะ
นี้อาจจะต้องถ่ายไป on ไปหรือเปล่าลูก
ถ่ายเสร็จก่อนค่ะถ่ายเสร็จก่อน
อ่า
สองสาวได้เช็ค
แล้วก็
feedback จากแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ <laughs> บาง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 คนก็เออพี่พี่บางคนเขาก็ก็ถามเกิดคำถามว่าโอเคฉันจะแปลไทยเป็นไทยเราเป็นไทยเป็นอินเตอร์อีกทีหนึ่งยังไงอย่างเงี้ย
ว่า แปลยังไง
เออ
ค่ะแต่ว่าแฟนๆน่ารักเนาะก็
แต่จริงๆตอน on แล้วใช่ตอน
มี translate
on แล้วมี translate น่าจะมี translate อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง ใช่ค่ะ
งั้นอย่าเราฝากติดตามเรื่องนี้ละกันเนาะ
ได้
ว่าว่าว่าเป็นเรื่องน่าติดตามด้วยแล้วก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาด้วย
อืมได้ค่ะก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเราช่วยเราช่วยกันเรา
ก็แต่
เบกกี้
โอเคโอ
ช่วยกัน
เริ่มหนึ่งลูก
เคโอเค
จะได้เห็นเบกกี้แบบความเป็นไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเราช่วยกัน อ่าใช
เริ่มหนึ่ง
อ่า
่
เริ่มเลย
ใช่ ก็แบบอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือสิ่งใหม่ๆก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ลอง ลองดูด้วยนะกันนะคะก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็
โอเคสักหน่อยลูก
ใช่ฝากฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะพวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจมากๆค่ะก็กว่าจะเอ่อได้แต่ละซีนที่เกิดขึ้นก็
ใช่
เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นในซีรีส์มากๆค่ะก็รอชมนะคะปิ่นภักดิ์ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
โอ้โห
วันนี้ วันนี้มาร่วมงานได้เห็นข้างล่างไหมคะอลังการ
มีมีใคร
ซองผ้าป่าเหรอ
เออ
ยิ่งกว่า
จึ้งนะ
ตอนตอนยืนอยู่เมื่อกี้หนูคุยกับพี่พุ่มกับว่าเบกกี้ไม่เข้าใจคำว่าซองผ้าป่าแน่
ค่ะ
เออ
เออ
เราไม่เข้าใจจริง
แล้วเข้าใจยังครับ
ใช่
เราไม่เข้าใจ
เออ
เข้าใจยังจ๊ะตอนนี้
จริง
น้องไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจเลย
ใช่
คืออะไรนะ
คือเออเอา
คือเป็นการเอาเอาเงิน
มันนี่มันนี่ลูกมัน
มัน
เอาเงินเข้าวัด
นี่
นี่ อ่า
ทำบุญในช่วงวัน
อ๋อ
ซองผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาจะ
ที่ที่อยู่ใน
เออ
เอาเงิน
ซอง
ใช่
ใช่เอาเงินในช่วงวันเข้าพรรษา
ใช
แต่อันนี้มันของหนูไม่ใช่ซองพระป่านะลูก
่ ไม่ใช่ซองผ้าป่า
อันนี้เป็นแฟนคลับให้มา
อ่ะตื่นเต้นไหมแบบมันมาใหญ่มันใหญ่โต
ตกตกใจ ค่ะ ตก
ตกใจ
มาใหญ่มาก
ตกใจเพราะว่าตอนแรกอะไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
จ้ะ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะแบบ โอ้พอมาเห็นก็โอ้
ใช่
ขนาด <laughs> ขนาดนั้นเลย
ได้ยิงคำถามไปในด้อมไหมคะวาระอะไรครับพี่
แล้วทุกอัน
ใช่หนูหนูถามบ่อยมาก
เออ เออ
แบบเออรู้ว่ามีมีมีของขวัญมาส่งว่าอันนี้โอกาสอะไรคะ
เออเออเออ
เออ
อีกอันนี้ของขวัญอะไรคะ
ค่ะ
มันมันมันลุ้นไปทุกๆครั้งไหมครับสองสาวครับกับการที่แบบเวลาเรามีงานมีอะไรแฟนจะ support แบบใหญ่กว่าเดิมทุกครั้ง
เราไม่ลุ้นเลยเนาะ
ไม่ลุ้น
คือจริงๆวันนี้
เราเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่รู้ว่าจะได้เจอกันแล้วแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอยากเจอ
อืม ใช
แต่รู้ไหมว่า
แฟนๆ
่
แฟนๆมาตั้งแต่เช้ามา
คิดถึง
รู
เรา
เห็นแล้้ว
เห็นเห็นค่ะเห็นคำว่าเปิดกระทรวงกันตั้งแต่ตี
ใช่มา เจ็ดใช่ตีสี่
เปิดกระสอบเปิดก่อนเลย
ใช่ พี่สาวเขาแฮชแท็กแบบ X มาว่าแบบฉันมาเปิดกระทรวงแต่เช้า
เออ ใช่ใช่
อืม
เมื่อทุกคนตื่นเต้นว่าเออแบบเหมือนอย่างงานปีแรกที่เราได้ออกคู่กันอะไรไหม
คู่กันเนาะ
หรือเปล่า
จริงๆปีนี้เราไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
มีงานคู่น้อยแต่ว่า
ใช
ใช
แยกแยะแต่ว่า
่เพราะ
่
ทุกคนก็ยัง support
ว่าอยู่ในกอง
อ่า
ในกองอยู่ในกองถ่ายค่ะช่วงช่วงต้นปีใช่
อืม ไม่ค่อยออกสื่อ
ใช่
ฉะนั้นถ้า
ค่ะ
ค่ะ
มีงานคู่บ่อยๆมีแบบข้างล่างได้บ่อยๆไหมคะ
รับไหวอยู่นะก็ต้องรับ
มาเจอกันดีกว่า
เอออยากให้มาเจอกัน
อ่า
อยากให้มาเจอกัน
ไม่ได้ไม่ได้ expect ค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะที่ได้รวมพลอยากเมามอยอ่ะ
อ่า เออ
จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รวมพลนาน
แสดงว่าเรา
ใช่
อ่า
แล้ว
แสดงว่าเราค่อนข้างห่วงแฟนคลับในเรื่องของการมาเจอแล้วก็แบบว่า
อ่าอ่า
support ให้ของขวัญ
ไม่ต้องเปย์เยอะ
จริงๆไม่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 เลยค่ะแค่แบบมาเจอกันมามาคุยกันแลกแลกเปลี่ยนความสนุกกันก็พอแล้วแบบเพราะว่าน้อยมากเนาะที่เราจะได้เจอเพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ในกองถ่าย
เออ
หรือวันนี้เป็นการเปย์เป็นวาระแห่งชาติที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้พบปะแฟนคลับเลยหรือเปล่าเขาก็เลยตั้งใจที่จะทำให้พวกนี้
หนู
ก็น่ามี
หนูยินดีทุกครั้งใช่
แม้ว่าอะไรคือ น่ารักน่ารัก
น่ารักมากค่ะ
มากๆแล้วทุกๆทุกๆโปรเจกต์คือคิดมาแบบ
อืม
น่ารักหมดเลยค่ะ
จ้ะอ่ะไปที่ประเด็นนิดนึงลูกนั่นละกันนะลูก
ได้ได้ค่ะ
เรื่องเรื่องพี่หมายเรื่องพี่ไหมเอออ่าใครโดนโยงไปนะ
อ่าค่ะ <laughs>
อ่ะมีอะไรจะพูด
บิวกินวะ
อ่ะมันโยงมาที่หนูได้ยังไงลูกเออ
หนูเอาจริงๆหนูก็งง
ค่ะ
มากๆค่ะเพราะว่ามันเกิดจากคอมเมนต์
จ้ะ
ที่มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มันก็ไปไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เออ อ่า
จริงๆก็ไม่อยากให้โยงกันแบบนี้เพราะว่าทั้งหนูหรือใครก็ได้มันอาจจะเกิดความเสียหาย
อืมอืม อืมอืม
จริงๆรอให้มันเป็น actual evidence fact fact จริงๆอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก่อนที่จะมามาพูดว่าโอเคโยงแบบนี้โยงแบบนี้ค่ะ
ส่วนตัวพี่เขาก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันกูเป็นห่วงเหมือนกันว่าอยู่ดีเธอทำหนูตกเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม
ยาคือจริงๆพี่เขาก็คุยกับหนูว่าโอเคมันมีแบบนี้แบบนี้นะนี่บอกโอ้ไม่เป็นไรเลยก็แบบโอเคเราก็รู้จักกันเราก็อยู่ใน
เออ
friend group เดียวกันก็
อืม
ใช่ค่ะ
กับกับพี่ไม้นี่คือแบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วไหมครับ
จริงๆรู้จักกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม friendship เดียวกันเลยค่ะจริงๆเพิ่งเพิ่งไปเล่นไอสเกตด้วยกันเลยค่ะใช
อ่ามัน่ก็เลยถูกอาจจะเป็นเพราะคนเขาจับตาอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
maybe
maybe
ใช่แต่เป็นแบบพี่ชายค่ะ
จ้ะมันข่าวนี้มันกระทบเรื่องของความเป็น FreenBecky หรือว่าความจิ้นกันเลย
ไม่ไม่เลยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่อยู่แล้วค่ะ
เขาก็จะรู้นะว่าอะไรมันคืออะไร
เออ กลัวกังวลไหมลูกว่าอาจจะมีการแบบโยงกันไปโยงกันมาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโดนโดนตำหนิโดนดราม่าโดนอะไรอย่างเงี้ยลูก
อืม
รู้
จริงๆจริงๆหนูว่ามันมันเจออะไรแบบเนี้ยตลอด
เนาะ
ใช
เวลาอยู่แล้วแต่
่
เออ
ว่าหนูว่าแฟนๆน่าจะน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกเสพคืออะไร
จ้ะเออ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆน่ารักสำหรับพวกเรา
จริงๆเพื่อนกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้
อืมเรา
แล้วหนูรับมือกันได้ยังครับเพราะว่าเข้าวงการมาสักปีปีกว่าแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
เออได้แล้วเนาะ
อืมและ sensitive กับ fake news ขนาดไหนคะสองสาว
แรกแรก
อืม
แรกแรกๆน่าจะน่าจะ sensitive แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
ค่ะแต่ว่าทุกคนคือเพื่อนกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ครับก็ อ่าฝากฝากหนังฝากหนังเลย
อ๋อฝากเอ่อตอนปีนี้ก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะกับ
อ่าฝาก
ใช่ค่ะ
ยูเรนัสด้วยนะคะทั้งซีรีส์แล้วก็หนังก็
จ้า
on air ปีนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะคะทั้งปิ่นภักดิ์ทั้งยูเรนัสตั้งใจมากๆ พวกเราก็คือเข้าออกกองทุกๆวันอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
เป็นว่าเล่นเลย
เอขอบคุณมากครับเด็กๆ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า
ก่อนเล่นหนู insert กับป๊อปก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยไปทีละฝั่ง